Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อเรือนร้อยเลห์ช่อง3 HD ผู้หญิงได้ชื่อว่าเป็นเมียหลวงต่อให้เสียทองเท่าหัวก็ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร คุณอุ่นหญิงสาวผู้เพียบพร้อมไปด้วยตระกูล รูปและทรัพย์ตกลงแต่งงานกับหลวงราชบดีข้าราชการหนุ่มอนาคตไกลหลังจากชายหนุ่มสัญญาและสาบานว่าจะรักเดียวใจเดียวตลอดไปโดยไม่ได้นึกว่าแม่วาดสาวทรงเสน่ห์ที่เติบโตขึ้นเยี่ยงทาสในเรือนก็มีใจให้นายหนุ่มไม่แพ้กัน แม่วาดเองก็ใฝ่สูงและไม่อยากเป็นสองรองใคร เมียหลวงและหญิงเพียงคนเดียวของหลวงราชบดีเท่านั้นคือสิ่งที่แม่วาดต้องการ แต่เมื่อไม่ได้คุณหลวงด้วยเล่ห์ก็หันมาเอาด้วยกลเมื่อไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาไสยศาสตร์ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือ และสิ่งที่ตามมากับคาถาเรียกผัว คือวิญญาณที่อาฆาตแค้นเมื่อคาถาถูกบริกรรมจากแม่วาดเมื่อนั้นเสียงโซ่ตรวนก็ดังก้องกังวาน ไม่นานคุณหลวงก็ปรากฏตัวที่เรือนของแม่วาด เรือนที่ได้ชื่อว่า เรือนร้อยเลห์ หลวงราชบดีข้าราชการในกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น บุตรชายคนเดียวของพระยาพลเทพกับคุณหญิงชดช้อย ที่เจริญในหน้าที่การงานได้เร็วกว่าหนุ่มๆในรุ่นราวคราวเดียวกันทั้งที่อยู่ในวัยไม่ถึง30หลวงราชบดีได้ชื่อว่าเป็นชายหนุ่มรูปงามและอนาคตไกลที่สาวๆต่างหลงใหลในความงามและความสามารถแต่ใจของหลวงราชบดีนั้นมีเจ้าของที่เหมาะสมด้วยหน้าตาและฐานะอย่างแม่อุ่นบุตรีของพระยาราชพินิจกับคุณหญิงบัวแต่ด้วยแม่อุ่นกลัวว่าหนุ่มหน้าตาดีอย่างคุณหลวงจะเจ้าชู้มีหลายเมียจึงไม่ตกลงแต่งงานด้วยสักทีจนสุดท้ายเมื่อคุณหลวงยอมสัญญาและสาบานต่อหน้าผู้ใหญ่ฝ่ายคุณอุ่นว่าจะไม่มีหญิงใดนอกจากคุณอุ่นคนเดียวเท่านั้น การแต่งงานจึงได้ถูกกำหนดขึ้นงานมงคลของทั้งคู่เป็นที่น่ายินดี เว้นแต่ว่าแม่วาดทาสในเรือนคุณหลวงนั้นกลับร้อนใจเหมือนไฟสุมเมื่อได้ยินข่าว แม่วาดพยายามทุกทางที่จะเรียกร้องความสนใจของคุณหลวงแต่กลับไม่เคยอยู่ในสายตา ความฝันที่จะเปลี่ยนฐานะจากทาสเป็นเมียที่ออกหน้าออกตาของคุณหลวงโดนผู้หญิงชืดๆอย่างแม่อุ่นเพียงคนเดียวบดขยี้ไปต่อหน้าต่อตา แม่วาดถูกนำมามอบให้คุณหลวงเสมือนของกำนัลเมื่อคุณหลวงรับตำแหน่งคุณหลวงใหม่ๆแต่คุณหลวงกลับไม่เคยเหลียวแลเพียงแต่ดูแลดีกว่าทาสในเรือนทั่วไปเท่านั้น แม่วาดมีเรือนส่วนตัวในบริเวณพร้อมกับทาสรับใช้คนสนิทเพื่อความสะดวกสบาย แต่คุณหลวงก็ไม่เคยแวะเวียนไปหาอย่างที่แม่วาดอยากให้เป็น ยิ่งพอมีข่าวว่าคุณหลวงจะแต่งงานกับคุณอุ่น วาดยิ่งนั่งไม่ติดเมื่อสบโอกาส แม่วาดกับนางส้มก็ดักเจอแม่อุ่นกับนางปลั่งบ่าวคนสนิทหาว่าแม่อุ่นเป็นหญิงใจทรามไม่เห็นใจหญิงด้วยกันเพราะแม่วาดกับคุณหลวงนั้นได้กันมาก่อน พอคุณหลวงเจอแม่อุ่นก็จะทอดทิ้งแม่วาด ทั้งสัญญาสาบานว่าจะมีแม่อุ่นคนเดียวทั้งที่แม่อุ่นมาทีหลัง แต่แม่อุ่นหนักแน่นพอและเมื่อได้ฟังจากปากคุณหลวงเองว่าไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ใส่ใจ คุณหลวงเมื่อได้ฟังเรื่องจากแม่อุ่นก็โมโห กลับมาที่เรือนสั่งให้โบยแม่วาดซะเจ็บหนัก การลงโทษครั้งนี้ยิ่งทำให้วาดเกลียดแม่อุ่นเข้าไส้หาว่าใส่ไฟให้คุณหลวงมาลงหวายตนเสียยกใหญ่ในเมื่อทำทุกทางแล้วไม่ได้มา ทางสุดท้ายคงต้องพึ่งคนที่นางส้มทาสคนสนิทแนะนำ นายชัยหมอผีขมังเวทที่นางส้มว่าจะช่วยให้คุณหลวงมาหาวาดได้โดยไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยกลางดึกบนถนนเล็กๆเสียงเท้าก้าวอย่างเร่งรีบแม่วาดในชุดที่ปกปิดมิดชิดจนแทบมองไม่เห็นหน้ากำลังเร่งฝีเท้าด้วยความรีบแม่วาดหยุดลงที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในซอยเล็กแคบในมือยื่นถุงเงินจำนวนหนึ่งให้ชายด้านหน้าพร้อมกับรับบางอย่างมาซ่อนไว้ใต้ผ้าก่อนจะหันหลังรีบเดินก้าวออกไปอย่างไม่พูดไม่จาแม่วาดเร่งฝีเท้าเดินกลับไปในทางเดิมโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าขากลับมีเสียงตรวนก้องกังวานสาวในชุดสบายเก่าและขาดวิ่งเดินลากตรวนตามแม่วาดกลับไปด้วยอย่างช้าๆเมื่อกลับถึงเรือนแม่วาดหยิบของที่ได้มาวางลงบนโต๊ะเครื่องแป้งในห้องนอนสิ่งที่ถูกวางลงข้างหน้าคือโกศสีทองที่ดูแล้วว่าไม่น่าเป็นของสามัญชนทั่วไปแน่เมื่อทุกอย่างเงียบลงเสียงหนึ่งกลับชัดเจนขึ้นเสียงตรวนข้อเท้าที่ถูกหลักอยู่รอบเรือนของแม่วาดแม่วาดหยิบปิ่นด้านหน้ามาทิ่มลงบนปลายนิ้วหยดเลือดลงที่โกศทองตามที่หมอชัยสั่งทันทีที่เลือดหยาดลงบนโกศเสียงตรวนเงียบหายไปพร้อมทั้งหยดเลือดของแม่วาดที่เพิ่งหยดลงบนโกศนั้นด้วยคุณอุ่นแต่งงานเข้ามาในเรือนของคุณหลวงราชบดีทาสทุกคนในเรือนต่างยกยอปอเปิ้นว่าแม่อุ่นช่างเหมาะสมกับเป็นเมียแต่งของคุณหลวงเก่งทั้งเรื่องงานบ้านงานเรือนและหน้าตาก็สวยออกงานไม่มีอายใครยิ่งได้ยินแม่วาดยิ่งหมั่นไส้หาว่าพวกทาสในเรือนนั้นต่างเป็นพวกนายว่าขี้ข้าพลอยแต่ที่จริงทาสในเรือนทุกคนต่างโล่งใจที่คุณหลวงแต่งกับแม่อุ่นซะได้เพราะถ้าแม่วาดได้เป็นเมียตบเมียแต่งขึ้นแท่นเป็นเมียหลวงของเรือนหอแล้วก็ได้ร้อนกันทั่วหน้าแน่ๆแม่วาดอยากจะบริกรรมคาถาที่ได้มาจากหมอชัยแทบไม่ไหวแต่เมื่อยังไม่ถึงฤกษ์ที่หมอชัยเคยให้ไว้ แม่วาดเองก็ไม่กล้าทำพิธีก็ได้แต่หาเรื่องระรานแม่อุ่นที่เรือนไปวันๆในช่วงที่คุณหลวงออกไปทำงานและเมื่อความโชคร้ายเข้ามาเยือนบ้านของคุณหลวงเมื่อพระยาพลเทพเสียชีวิตลงด้วยพิษไข้ป่าขณะไปราชการที่เมืองใต้คุณหญิงชดช้อยแม่ของคุณหลวงเสียใจจนแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่หลวงราชบดีให้แม่อุ่นช่วยดูแลคุณหญิงชดช้อยอย่างใกล้ชิดแม่อุ่นจึงกลายเป็นคนสนิทที่คอยดูแลคุณหญิงชดช้อยอย่างไม่ห่างและทำให้พอจะคลายทุกข์ลงไปบ้างนับแต่วันที่พระยาพลเทพจากไปความสงบก็เริ่มหายไปจากเรือนหลวงราชบดีแม่วาดก็เริ่มระรานแม่อุ่นมากขึ้นเพราะหวังว่าแม่อุ่นจะทนไม่ไหวก็คงต้องระเหตุออกไปจากเรือนหลังนี้ไปสักวันแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะนางปลั่งบ่าวคนสนิทของแม่อุ่นไม่ยอมให้ใครมารักแกนายของมันง่ายๆตัวแม่อุ่นเองก็ใช่จะเป็นคนยอมคนที่จะปล่อยให้แม่วาดมาระรานโดยไม่ตอบโต้ เมื่อมองไม่เห็นหนทางที่จะกำจัดแม่อุ่นออกไปจากเรือนได้ และฤกษ์ที่หมอชัยให้ไว้นั้นมาถึง แม่วาดก็ลงมือทันทีเมื่อความมืดเข้าปกคลุม แสงไฟสลัวสลัวจากเทียนก็สว่างขึ้นจากเรือนของแม่วาด นางส้มประเตรียมของให้เจ้านายเรียบร้อยก็หลบหายไป แม่วาดหยิบโกศทองอร่ามออกมาหยดเลือดลงไปที่โกศและเริ่มบริกรรมคาถาเรียกผัวที่ได้รับมา ที่ห้องนอนเรือนใหญ่คุณหลวงกับแม่อุ่นหลับอยู่ไม่ได้รู้เรื่องท่ามกลางความเงียบเสียงเดินลากรวนวนอยู่รอบเตียงนอน แล้วก็หยุดไปร่างซีดขาวเต็มไปด้วยรอยเฆี่ยนตีนุ่งสบายที่เคยดูดีแต่บัดนี้ขาดวิ่นนั่งคอละมออยู่ที่หัวเตียงของทั้งคู่แต่กลับทำอะไรคุณหลวงกับแม่อุ่นไม่ได้แต่จะว่าคาถาของแม่วาดไม่ได้ผลเลยก็คงไม่ถูกนักเพราะหลังจากคืนนั้นแม่อุ่นก็รู้สึกได้ว่าตนไม่เคยอยู่คนเดียวประหนึ่งว่ามีคนคอยจับตามองเธออยู่เสมอทั้งๆที่ไม่มีใครบางครั้งเวลาอาบน้ำก็ตาฝาดมองเห็นว่ามีตาคู่หนึ่งมองผ่านซี่ไม้เข้ามาแม่อุ่นร้องเรียกให้นางปลั่งวิ่งไปดูก็ไม่เห็นใคร แต่สิ่งที่ประหลาดกว่าคือคุณหลวงหลังจากที่หลับสนิทไปแล้วกลับเหมือนนอนฝันร้ายอยู่ทุกคืนไปวิญญาณที่แม่วาดได้รับมาจากหมอชัยนั้นคือรำเพยภรรยาในท่านเจ้าคุณคนหนึ่งในอดีตรำเพยเป็นภรรยาที่ออกหน้าออกตาของท่านเจ้าคุณแต่ท่านเจ้าคุณนั้นก็ไม่ได้หยุดที่แม่รำเพยเพียงคนเดียวรำเพยเป็นเมียหลวงแต่เมียเล็กเมียน้อยยังมีอีกเป็นสิบแต่ใครก็คงไม่สู้สมรเมียทาสคนใหม่ของท่านเจ้าคุณที่ดูท่านเจ้าคุณจะทั้งรักทั้งหลงมากกว่าใครสมรชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้สมรใส่ไฟให้ท่านเจ้าคุณคิดไปว่าเมียหลวงอย่างรำเพยนั้นกำลังนอกใจทำให้ท่านเจ้าคุณเสียหน้าเพราะความอับอายที่เมียหลวงนั้นแอบคบชู้สู่ชายเพื่อลงโทษและให้ยอมรับผิดรำเพยถูกล่ามตีตรวนไว้ที่ใต้เรือนและถูกลงหวายทุกวันเพื่อให้รับสารภาพในความผิดแต่เพราะรำเพยไม่ได้ทำจึงไม่มีอะไรต้องสารภาพแต่สิ่งที่รำเพยเจ็บปวดยิ่งกว่าบาดแผลจากการลงหวายนั้นคือการที่ท่านเจ้าคุณที่รำเพยนั้นรักแสนรักยกย่องสมรเมียทาสขึ้นมาเป็นเมียแต่งแทนตน รำเพยสุดท่านโดนเฆี่ยนและตายอย่างทรมานเยี่ยงทาสใต้เรือนที่ท่านเจ้าคุณอยู่นั่นเอง ไม่นานหลังจากนั้นสมรก็เสียชีวิตอย่างปริศนาแม่วาดชักไม่แน่ใจกับสิ่งที่ได้วาจากหมอชัยที่ว่าเป็นปั้นเหน่งของวิญญาณอาถรรพ์ที่จะทำงานเรียกผัวมาให้เธอถึงเรือนชานกลับไม่มีผลอะไรแม่วาดอดทนถ่างตารอจนรุ่งเช้าก็เริ่มร้อนใจว่าไร่มนต์เรียกผัวไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนางส้มเดินอารมณ์ดีกลับมาหานายสาวในตอนเช้าหวังว่าต้องได้รับการตบรางวัลอย่างงามแต่กลับโดนแม่วาดตบหน้าหันแทนหาว่าพาตนไปให้หมอชัยหลอกเอาเงินเพราะที่หมอชัยสั่งมาทำแล้วไม่ได้ผลนางส้มรีบไปหาหมอชัยทันทีหมอชัยนั่งตรวจยำสามตาดูปรากฏว่าที่มนเรียกผัวทำอะไรคุณหลวงไม่ได้เป็นเพราะว่าที่หัวเตียงของคุณหลวงนั้นมีของดีเป็นมงคลคุ้มครองทั้งคู่อยู่นางส้มรับกลับมารายงานเจ้านายทันทีเมื่อแม่วาดรู้ว่าอะไรคือต้นเหตุให้มนเรียกผัดของตนไม่ได้ผลก็หลอกล่อให้แม่อุ่นกับนางปลั่งคนสนิทออกมาจากเรือนแล้วให้นางส้มเข้าไปเอาของออกมานางส้มขโมยมงคลที่สวมในงานแต่งงานของคุณหลวงออกมาจากห้องนอนของคุณหลวงได้สำเร็จ หมอชัยบอกนางส้มว่าถ้าเอามงคลออกมาแล้วให้ไปเผาในป่าช้าเพื่อกำจัดให้สิ้นซากจะได้คุ้มครองทั้งคู่ได้อีกแล้วชัยชนะก็ตกเป็นของแม่วาดในคืนนั้นเมื่อแม่วาดบริกรรมคาถามนต์เรียกผัวอีกครั้งไม่นานคุณหลวงก็ปรากฏตัวที่หน้าห้องนอนของแม่วาดในสายตามีความรักใคร่เต็มเปี่ยมอย่างที่แม่วาดต้องการถ้ามีทาสคนไหนอยู่แถวนั้นคงได้มองเห็นว่าคุณหลวงไม่ได้เดินไปที่เรือนของแม่วาดเพียงคนเดียวคุณหลวงเดินตามสาวสวยในชุดสบายเก่าซีดที่เดินลากตรวนนำหน้าไปแม่อุ่นตื่นเช้ามาไม่เห็นสามีก็นึกว่าออกไปทำงานเข้ากระทรวงแต่เช้าก็ไม่ได้นึกอะไรจนนางปลั่งหน้าตาตื่นเข้ามารายงานว่าคุณหลวงเอาแม่วาดขึ้นมาร่วมโต๊ะบนเรือนใหญ่ทาสทั้งเรือนพูดกันเป็นเรื่องสนุกปากว่าคุณหลวงจะยกเอาแม่วาดขึ้นเป็นเมียอีกคน แม่อุ่นใจตกวูบลงไปอยู่ตาตุ่มนึกไม่ถึงว่าคุณหลวงจะกลับคำได้ไวขนาดนี้ แต่งงานได้เพียงไม่นานก็ผิดคำสัญญาว่าจะรักตนเพียงคนเดียว แถมยังหยามโดยเอาเมียทาสอย่างแม่วาดขึ้นมาร่วมโต๊ะทานข้าวอีกต่างหาก แต่คำสอนของมารดายังคงวนเวียนในหัวว่าเป็นเมียหลวงต้องอดทนเอาน้ำเย็นเข้าลูบ อย่าเอาน้ำมันไปดับไฟแม่อุ่นจึงพยายามสงบสติอารมณ์ทั้งๆที่อยากจะเอาเรื่องทั้งแม่วาดทั้งคุณหลวงใจแทบขาด ยิ่งเมื่อเห็นภาพสองคนที่แทบจะนั่งตักกันทานข้าวแม่อุ่นยิ่งต้องข่มอารมณ์ แต่แม่อุ่นไม่รู้หรอกว่าศึกใหญ่นั้นคือหลังจากวันนั้นต่างหาก เพราะหลังจากวันนั้นคุณหลวงจะมาที่เรือนใหญ่เฉพาะเวลาที่มาเอาของสำคัญเท่านั้น แม่อุ่นเสียใจที่คุณหลวงสามีของตนเปลี่ยนไป นอกจากจะผิดสัญญาแล้วยอมให้แม่วาดที่เปรียบเป็นเพียงแค่เมียทาสมาระรานตนที่เป็นถึงเมียแต่ง แม่อุ่นกลับบ้านไปหาคุณหญิงบัวปรึกษาว่าจะขอกลับเรือนไม่ขออยู่ที่เรือนของคุณหลวงอีกต่อไป แต่คุณหญิงบัวพอฟังเรื่องราวจากลูกสาวและนางปลั่งคนสนิทก็เอะใจ พาลูกสาวไปหาพระที่เคารพนับถือ เมื่อพระท่านฟังทุกอย่างจบก็หยิบสายสยอขึ้นมาสวดและสั่งให้แม่อุ่นเอาสวมข้อมือของคุณหลวงให้ได้ พระท่านว่าคุณหลวงอาจโดนของแม่อุ่นเองที่ยังมีใจรักคุณหลวงสุดหัวใจ กลับมาบ้านก็วางแผนกับนางปลั่งเพื่อจะให้คุณหลวงกลับมาแวะที่เรือนใหญ่และหาโอกาสสามสายสยอให้แผนของแม่อุ่นสำเร็จแม่อุ่นจัดการสามสายสยอให้คุณหลวง คืนนั้นคุณหลวงไม่ได้ไปที่เรือนของแม่วาดและเหมือนจะกลับมาเป็นคุณหลวงคนเดิม แม่อุ่นเริ่มสงสัยแล้วว่าที่คุณหลวงโดนของนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริง และคนที่ทำของใส่คุณหลวงก็ไม่น่าจะเป็นใครไปได้นอกจากแม่วาด นางปลั่งเรียกนางส้มมาซักแต่นางส้มไม่มีปริปากถึงจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนางส้มก็ไม่มีหลุดปากเรื่องของเจ้านายนางปลั่งเลยต้องกลับไปรายงานนายหญิงว่าไม่ได้เรื่องอะไรจากนางส้มแต่ถึงแม้คุณหลวงจะดูกลับเป็นปกติดีแล้วแต่บ่อยครั้งที่แม่อุ่นมักจะเจอวิญญาณของหญิงสาวคอยตามหลอกหลอนทุกค่ำคืนรวมทั้งบ่าวที่อยู่ในเรือนก็มักจะได้ยินเหมือนเสียงใครบางคนเดินไปมาอยู่ในบ้านเสียงโซ่ที่ลากไปตามพื้นไม้ของเรือนสร้างความหวาดกลัวไหไม้โทกับทุกคนที่อาศัยอยู่ที่เรือนเป็นอย่างมากหลังจากที่มนต์เรียกผัวจะไม่ได้ผลอยู่หลายคืนแม่วาดก็เริ่มกังวลใจอย่างหนักถึงขั้นต้องเดินมาที่เรือนใหญ่เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แม่อุ่นล่ามโซ่คุณหลวงไว้ไม่ให้ไปหาตนหรืออย่างไรพอมาถึงที่เรือนใหญ่ทุกอย่างดูปกติแต่แล้วแม่วาดก็เห็นสิ่งผิดปกติเมื่อสายตาของแม่วาดมองไปเจอว่าคุณหลวงใส่สายสยอที่ไม่เคยใส่จึงหาเรื่องจะกำจัดสายสยอนั้นซะหลังจากนั้นไม่ว่าแม่อุ่นจะหาวิธีไหนมารั้งคุณหลวงให้อยู่ที่เรือนก็ไม่สำเร็จจะสายสยอเจ็ดทันทคาตกี่เส้นก็ดึงคุณหลวงไว้ไม่อยู่เพราะแม่วาดไม่ยอมแล้วบริกรรมคาถาหยดเลือดใส่โกศเป็นสองสามเท่าทำทุกวิถีทางไม่ให้คุณหลวงกลับไปที่เรือนใหญ่อีก แม่อุ่นเองเริ่มถอดใจและคิดว่าคงเป็นที่คุณหลวงเองไม่ใช่ที่ไสยศาสตร์มนต์ดำที่ไหนแม่อุ่นเอาเวลาไปวัดทำบุญเผื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแม่อุ่นที่เคยสวยก็ดูโทรมลงไปถนัดตาแต่ก็ยังหวังว่าคุณหลวงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมวันหนึ่งระหว่างที่กำลังเดินทางไปทำบุญที่วัดกับนางปลั่งก็เจอรถขายทาสในรถมีเพียงหญิงชราผอมแห้งเหลืออยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นแม่อุ่นตัดสินใจซื้อชีวิตหญิงชราคนนั้นให้เป็นอิสระนางหวนหญิงชราที่ผอมจนหนังแทบหุ้มกระดูกยกมือไหว้ท่วมหัวขอบคุณแม่อุ่นที่ช่วยปลดปล่อยตนแม่อุ่นที่เก็บความทุกข์ไว้ก็พูดไปว่าตนไม่คิดจะเอาอะไรตอบแทนแค่อยากทำบุญเผื่อว่าชีวิตตนจะดีขึ้นบ้างนางหวนซาบซึ้งในน้ำใจของแม่อุ่นและตนก็ไม่มีที่ไปจึงขอตามไปรับใช้ที่เรือนตอนแรกแม่อุ่นปฏิเสธแต่สุดท้ายก็สงสารเพราะดูว่านางหวนไม่มีที่ไปจริงๆและถ้าปล่อยไปก็น่าจะลำบากเลยให้กลับไปอยู่ที่เรือนชั่วคราวจนกว่านางหวนจะมีที่ไปนางหวนเข้ามาอยู่ในเรือนก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รับรู้ว่าทำไมนายหญิงอย่างแม่อุ่นถึงได้อมทุกข์ทั้งๆที่ก็มีพร้อมครบถ้วนสมบูรณ์ สิ่งที่แม่อุ่นไม่รู้คือนางหวนรู้คาถาอาคมพอตัว ก้าวแรกที่เดินเข้ มาในเรือนราชบดีนางหวนก็รู้สึกได้ถึงอำนาจไสยศาสตร์ ถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าคุณไสยที่รู้สึกได้นั้นมาจากไหน เป็นของใครและถูกส่งมาเพื่อประโยชน์อะไรแต่นางหวนรู้ว่าบางที่ที่เธอต้องมาอยู่ที่นี่นั้นอาจเป็นฟ้าที่ลิขิตมาเพื่อให้เธอได้ทำอะไรสักอย่างเป็นแน่นางหวนเห็นว่าผีรำเพยที่ออกมาหลอกหลอนคนในเรือนราชบดีและเป็นคนเรียกคุณหลวงไปหาแม่วาดอยู่นั้นกำลังถูกบังคับ รำเพยทำหน้าที่ทั้งน้ำตาเพียงแต่พูดไม่ได้ ฟ้องใครไม่ได้เพราะตกอยู่ใต้อาคม บางครั้งที่อาคมนั้นจางลงรำเพยพยายามที่จะสื่อสารบอกคนในเรือนอย่างแม่อุ่นเพื่อเตือนในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่เนื่องจากอาคมยังมีผลบังคับอยู่มากทำให้รำเพยไม่สามารถปริปากพูดได้ การปรากฏตัวของรำเพยจึงกลายเป็นการหลอกหลอนที่ทำให้คนในเรือนหวาดกลัว นางหวนบอกแม่อุ่นถึงเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น แม่อุ่นเองจึงปรึกษาว่าต้องทำอะไร เพราะคุณหลวงเองก็ดูมีสภาพอิดโรยจากกบการที่โดนกระทำจากคุณไสยจนแทบจะเสียสติเมื่อนางหวนมีวิชานางหวนจึงพยายามทำลายอาคมที่บีบบังคับรำเพยไว้ หมอชัยรับรู้ได้ว่ามนต์คาถาของตนกำลังถูกแก้ไขจากความพยายามที่จะปลดปล่อยรำเพย แม่อุ่นเองก็ไม่ได้ปล่อยเรื่องนี้ไป เมื่อรู้จักนางหวนว่ามีการทำคุณไสยส่งผีมากเรียกคุณหลวง ทำให้คุณหลวงเปลี่ยนไปแม่อุ่นก็ตามหาของอาคมที่แม่วาดใช้เพื่อทำการทั้งหมดนี้ สุดท้ายแม่อุ่นกับนางปลั่งก็เจอโกศของรำเพยหลังจากที่หาทางล่อให้แม่วาดกับนางส้มออกจากเรือนไป หลังที่แม่อุ่นได้โกศทองมาก็มีการต่อสู้กันทางวิชาอาคมระหว่างหมอชัยกับนางหวน หมอชัยเองไม่สามารถที่จะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้ เพราะของที่ปล่อยออกไปนั้นจะต้องกลับไปเล่นงานตนเป็นแน่ และแน่นอนเมื่อรำเพยถูกปลดปล่อย การที่ใช้อาคมบีบบังคับด้วยการทรมานทำให้รำเพยเองก็อาฆาตแค้นหมอชัยและแม่วาดไม่ใช่น้อย หลังจากการต่อสู้ของนางหวนกับหมอชัย หมอชัยเจ็บแทบกระอักเลือดเพราะวิชาของนางหวนทำให้มนต์ของหมอชัยก็เริ่มคลายทำให้รำเพยมีโอกาสมาขอร้องแม่อุ่นให้นำปั้นเหน่งของตนกลับไปรวมกับร่างที่ถูกฝังอยู่ในป่าช้าเพื่อปลดปล่อยเธอแม่วาดไม่ปล่อยให้แผนการไปป่าช้าเพื่อปลดปล่อยรำเพยสำเร็จไปง่ายๆแต่แม่อุ่นก็เอาตัวรอดไปได้ถึงแม้จะบาดเจ็บบ้างแต่พอเอาปั้นเหน่งคืนหลุมศพของรำเพยแล้วคนที่เจ็บปวดทรมานกลับเป็นแม่วาดที่โดนรำเพยกลับไปเล่นงานจนเสียชีวิต หมอชัยเองก็หนีเวรกรรมที่ทำไว้ไม่พ้น สุดท้ายหมอชัยก็ตายด้วยของที่ปล่อยมาเพื่อจัดการกับนางหวนที่กลับมาเล่นงานตัวเองจนเอาตัวไม่รอดหลังจากที่ปลดปล่อยรำเพยไปแล้ว แม่อุ่นก็พาคุณหลวงไปพบพระที่คุณหญิงบัวเคารพนับถือเพื่อรับน้ำมนต์และบวชอยู่1 พรรษาเพื่อส่งบุญให้แม่วาดและรำเพยให้ไปสู่สุคติ คุณหลวงขอโทษแม่อุ่นกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่แม่อุ่นไม่ถือสา ขอแค่ว่าไห ไม้โทยึดคำมั่นสัญญาว่าจะไม่มีใครนอกจากเธอ เพราะลึกๆแม่อุ่นรู้แล้วว่าเธอพร้อมที่จะสู้ทุกทางที่จะไม่ให้ใครมาเอาผู้ชายของเธอไป ที่สำคัญนางหวนจะอยู่ข้างเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น